เอาพ่อใหญ่เฮาเพิ่นมาแล้วเพิ่นว่าเพิ่นได้ปลาโดยักษ์ปลาโดใหญ่นะครับพี่น้องครับมาเบิ่งกันนะครับ ลงปลาหนองกุดสะเหลานะครับบ้านกุดสะเหลา อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษเอามาเบิ่งนะครับพ่อใหญ่ ปลาชะโดยักษ์บ่ครับ
ดูยักษ์ในหนองเลยล่ะ
โอ้ยักษ์ตัวนี้นี่
ปลาใหญ่ครับปลาบึก
ครับมาเบิ่งกันครับพี่น้องครับโอ้ เอาจับโซ่เนี่ยพ่อใหญ่จับโซ่เนี่ย
ที่มาก
เอาอุ้มโซ่อุ้มโซ่เลย
ครับ ครับ
เออเออไปปุ่นเนี่ยเดี๋ยวมันสิดิ้นลงน้ำเออเดี๋ยวมันจับโซ่ได้บ้านเนี่ย เอาอุ้มโซ่บังคับว่าสะโดยักษ์ตัวนี้สิใหญ่ส่ำใดนะครับพี่น้อง
ผู้หมานผู้บ่หมาน
นี่แหละครับพี่น้องครับลงปลา หนองบ้านกุดสะเหลาตำบลกุดสะเหลาอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับ มาแล้วครับ
แม่น้องเฮ็ดแล้ว
เออแม่น้องเฮ็ดแล้วแม่น้องแม่น้องบ่ครับเนี่ยแม่น้องกับพ่อใหญ่หยังครับเนี่ย
ปลาทอง
อ่าพ่อใหญ่ป่าทองอ้าวอุ้มเลยอุ้มเลยบานี่พี่น้องมาเบิ่งกันครับ ชะโดยักษ์โอ้ประมาณจะกิโลครับตัวนี้
ประมาณบ่ถือ
โอ้แต่ว่าใหญ่ครับเนาะเอามามาใกล้ๆครับพี่น้องครับโอ้ นี่เอาถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย นี่ละเป็นผลงานของของแม่น้อง
ของแม่น้องแม่น้องค่ะ
โอ้เบิ่งใกล้ๆครับพี่น้องครับสุดยอดสุดยอดครับพี่น้องครับโอ้ สุดยอดสุดยอดครับ อืมหนองกุดสะเหลาใส่ใส่ปลาปลาอีหยังแน่ครับมันอยู่ในนี่นี่มีใหญ่ๆอีกบ่ในนี่
มีหลาย
เอาโซ่เบิงโซ่เบิงโซ่ผลงานเบิงครับ
มันนี่มีแต่ปลาเนี่ยครับปลา
โอ้
ตะเพียนปลา
เออปลาตะเพียนกับปลาขาว
ปลากระโหน้อยปลากระโหบ่บ่ใหญ่ปานใด
อ๋อกระโหน้อยเนาะ เอานั่นแหละครับก็ถือว่าหมานนะครับพี่น้องครับพ่อใหญ่เฮา อ๋อโอ้ยมาเบิ่งทั้งพี่บ้านนี่ โอ้โหนี่สะดุ้งนะครับพี่น้องครับสะดุ้งของแม่น้องสะดุ้งของแม่น้อง โอ้สุดยอดสุดยอดครับ อ่าเยี่ยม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 ครับพี่น้องครับหมานหมานครับ โอ้ทั้งนี้ทั้งสะดุ้งเพิ่นสิมาอยู่กันทั้งนี้นะครับพี่น้องผลสังเกตเบิ่งเอาเอาล่ะเพิ่นสิยกขึ้นให้เบิ่งแล้ว เป็นจังไดสะดุ้งตานี่ นี่แหละครับพี่น้องครับการยก สะดุ้งครับเป็นจังได เออถือปลาหน่อยเอออ่ะ นี่แหละครับพี่น้องครับเป็นบรรยากาศของการลงแหจับปลานะครับบ้านกุดสะเหลาตำบลกุดสะเหลาอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ โอ้สุดยอดครับพี่น้องครับ สุดยอดครับพี่น้องครับ อ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศหม่องอื่นๆครับ